สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด ฮะ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมครับ ยี่สิบเอ็ด นั่นแหละนะ แต่ผมจะชอบเรียก ยี่สิบเอ็ด มันมันจะไม่ไปตรงกับเลขเจ็ดนะ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ อ่า เป็นไงล่ะ หลังจากที่อ่าชื่นชมกับชัยชนะของทีมนะครับ แล้วก็ดีใจกับผลการแข่งขันกับทีมที่เราเอาใจช่วย <laughs> นะ โอ้โห เขาบอกว่าวันสิ่งของเราของผมนี่มันยียวนเหลือเกิน แต่ว่าเทียบไม่ได้เลยนะครับ กับกูรูอันดับหนึ่งของผี <laughs> ไปดูใครยังที่เขาหัวเราะเป็นไงล่ะ <laughs> เพื่อนรัก <laughs> โอ้โห เพื่อนรัก มันมีความอัดอั้น เข้าใจ เก้าปีไม่เคยบุกไปชนะเลยไง ใช่ไหม ไม่เคยบุกไปชนะ เข้าไปก็ถูกทะลวงไส้อะไรตลอดเลย โดยเฉพาะแมตช์เมื่อสองปีก่อนนะ มันหลอนอยู่นะ เจ็ดศูนย์ แล้วก็ก่อนการแข่งขันก็หลอน ทั้งหลอนทั้งลางไม่ดี โอ้โห ในขณะที่กูรูของฝ่ายเจ้าถิ่น <laughs> มั่นใจซะเต็มประดานะ นะ ในขณะที่ผู้มาเยือนก็แบบ ท้อแท้ลางไม่ดี โอ้โห แต่ผลการแข่งขันปรากฏว่าควักออกมาสามแต้มได้นี่ มันก็เลยแบบกลับตาลปัตรนะ ความอัดอั้น <laughs> มันก็ถูกระเบิดออกมา อ่ะ ให้กำลังใจกันไปนะครับ แหมสำหรับ โอ้แล้วอย่าเพิ่งไปไล่เขาเลย แหม พี่อาร์เนอร์สล็อต กูรูบางคนให้ออกแล้วนะ อู้ตายแล้ว <laughs> แข่งไปเปลี่ยนแปดแมตช์ให้ออกแล้ว อย่าไปเลียนแบบฟอเรสต์ นะ อย่าไปเลียนแบบฟอเรสต์นะ ก็เชียร์กันต่อไม่มีอะไรมาก มีครั้งที่สี่ก็ต้องมีครั้งที่ห้าแหละ อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวค่อยมาไล่เรียงกันนะครับ ขออนุญาต นี่มาแล้วมิสเตอร์เล <laughs> นะครับ วันนี้เป็น big pack เลยนะ รส sour cream และหัวหอม หัวหอมก็คือหอมใหญ่เลยแหละ onion onion นะครับ เป็นรสที่แบบทานสบายๆ ละมุนละมุนนะ เป็นความหอมของครีม แล้วก็มีความหอมของหอมหัวใหญ่ ใครที่ชอบกินหอมทอดอะไรพวกนี้แหละ นี่แหละครับ รสนี้เลยนะ ไม่ต้องมีเผ็ดจี๊ดจ๊าด แต่เป็นรสละมุนกินง่ายๆ เคี้ยวง่ายๆ อันนี้เป็นแบบแผ่นเรียบนะสำหรับรส sour cream แล้วก็หัวหอม หัวหอมวงเล็บใหญ่ <laughs> นะอ่ะก็ทานในปริมาณที่เหมาะแล้วกัน และดื่มน้ำตามด้วยนะครับ ยังไงก็เป็นสินค้าที่ตอนนี้เป็นสปอนเซอร์นะครับ ก็ สปอนเซอร์จริงเข้าได้นะเข้าได้นะยินดีนะสำหรับเล่นะครับนะมีทุกรสแหละวันนี้จะแนะนำเป็นหัวหอม sour cream เพิ่มความหอมเพิ่มความอร่อยนะครับเพียงแค่ เปิดซองก็เจอความอร่อยเลยสำหรับเลรส sour cream และก็หัวหอมนะฝากไว้นะนี่ในช่องนี่นี่จะอยู่ไม่รู้ซ้ายขวาละไปเลือกชมซื้อหากันเอามีขนาดหรือจำนวนปริมาณที่เหมาะกับท่านละกันถือเป็นการสนับสนุนTeeHuayนะครับ ฝากไว้ด้วยและก็ ทีมงาน เอ ไอ เอ Unity ยี่สิบเอ็ด นะครับนี่เขากลับมาแล้วนะต้น เอ ไอ เอ นะครับก็ฝากไว้ด้วยสำหรับท่านที่ มีความประสงค์จะเพิ่มค่ารักษาพยาบาลโรคร้ายแรงครับประกันอุบัติเหตุนะจะเป็นออมทรัพย์เกษียณ retirement นะประกันบ้านประกันรถยนต์นะครับประกัน key man มีครบทุกอย่างครับเรามีทีมงานที่พร้อมบริการให้คำปรึกษากับทุกท่านเลยนะจะเป็นทั้งเรื่องของ ในครอบครัวหรือจะเป็นองค์กรนะครับ T O N T C R I B ครับต้นครับครับภาษาอังกฤษตัวเล็กทักทายกันมาครับ เอ ไอ เอ ยู ที ยี่สิบเอ็ด หรืออยากจะมาร่วมงาน เพื่อการเพิ่มรายได้แล้วก็มีความสนุกสนานในการทำงานก็เชิญได้เลยเช่นเดียวกันนะครับอ่ะโอ้เมื่อคืนนี้ เวสต์แฮมทำท่าไม่ดีเนาะ โดนเบรนท์ฟอร์ดเบรนท์ฟอร์ด บุกมาอาจ สองศูนย์ แล้วก็เดี๋ยวแมตช์หน้าเบรนท์ฟอร์ดจะเปิดบ้านเจอลิเวอร์พูลด้วย <laughs> ไม่รู้จะเป็นอย่างไรนะครับไม่รู้จะเป็นอย่างไรอ่ะหลังจากที่ไปเมื่อวานนี้ก็พูดถึงทีมอื่นพร้อมควรละวันนี้แหละครับคืนนี้แหละครับพี่น้อง ตีสองกลับมาแล้วครับสำหรับฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก matchday สามนะครับเป็น matchday สามหลังจากที่เรา บุกไป ชนะแอตเลติกคลับนะครับแล้วก็เปิดบ้านชนะโอลิมปิกอสไปเก็บหกแต้มเต็มพร้อมกับเงินรางวัลสี่แสนไม่ใช่ดิสี่ล้าน สองแสนยูโรไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าการแข่งขันแต่ละนัดก็จะมีเงินรางวัลอย่างที่บอกสองล้านหนึ่งนะถ้าชนะก็เอาไปเลยแต่เผื่อจะแพ้กันก็เอาไปคนละเจ็ดแสนนะครับแล้วก็อีกเจ็ดแสนที่เหลือเข้ากองกลางเรื่องอะไร <laughs> เรื่องอะไรเราจะไปแบ่งใครใช่ไหมเราก็งับไปหมดเลยนะฮะสองล้านหนึ่งนะครับได้มาแล้วสี่ล้านสองเต็มๆเพราะฉะนั้นวันนี้อ่ะ ทีมที่เราเจอไม่ธรรมดาครับ บอกเลยว่าไม่ธรรมดาทีเดียวสำหรับ แอตเลติโกมาดริดนะครับทีมอันดับสี่ในตารางของ ลาลีกาสเปนนะครับเป็นรองเรอัลมาดริดเป็นรองบาร์เซโลนาเป็นรองเบียริวเท่านั้นตอนนี้แข่งไปทั้งหมดแล้วครับลูกทีมดิโก้ซิเมเน่แข่งไปเก้านัดครับชนะสี่เสมอสี่แพ้หนึ่งครับยิงสิบหกเสียสิบ มีสิบหกแต้มนะ ตามหลังเรอัลมาดริดอยู่ แปดแต้มนะครับเพราะเรอัลมาดริดแม่งแข่งเก้าชนะแปดแพ้ไปหนึ่งโหนำริ้วเลยนะครับเพราะนั้นก็แอตเลติโก แอตเลติโกมาดริดนะครับก็ยังคง ก็อยู่ในอันดับสี่ครับก็ถือว่าน่ากลัวทีเดียวนะแล้วก็ผลงานในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแข่งไป สองนัดนะครับแพ้หนึ่ง นะครับแพ้หนึ่งแล้วก็การที่แพ้ก็คือบุกไปแพ้ลิเวอร์พูลในแมตช์แรกเลยนะครับบุกไปแอนฟิลด์แล้วแพ้ไปสามประตูต่อสองนะเสียประตูในนาทีบาปนะครับก่อนที่แมตช์ที่สอง จะเปิดบ้านถล่มไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตทีมแกร่งจากเยอรมันนะฮะ ห้าประตูต่อหนึ่งเพราะฉะนั้นแหมเอ๊ะจะเก่งในบ้านหรือเปล่านะ <laughs> มีหลายคนบอกว่าแอตมาดริดนี่จะเก่งกับเก่งกับเรอัลมาดริดแค่นั้นเองก็ไม่แน่นะไม่แน่ ผลงานของแอตมาดริดนะครับล่าสุดเนี่ยก่อนที่จะมาเจอเรานะก็เปิดบ้านชนะโอซาซูน่าไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับเสมอเซต้าวิโก้ หนึ่งหนึ่ง นะครับแล้วก็แมตช์ที่แบบช็อกโลกคือเปิดบ้านชนะเรอัลมาดริดไปห้าประตูต่อสองเนี่ย เป็นการทีมที่ยัดเยียดความบัญชัยให้กับเรอัลมาดริดเป็นฤดูกาลเป็นนัดแรกเลยฮะ บุกไปชนะห้าประตูเปิดบ้านชนะ ห้าสอง เลยนะแล้วก็เปิดบ้านชนะไลโยวาเลเกโน สามสอง นะครับเสมอมายอร์ก้า หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ชนะเบียริลไปสองประตูต่อศูนย์โอ้โหถือว่าผลงานค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ ดีมากๆเลยโดยเฉพาะตัวของจูเลียนอัลวาเรสนะโอ้โหศูนย์หน้าเยนติน่าคนนี้ ปีนี้ยิงไปหกละโอ้โหถือว่าน่ากลัวนะก็ ต้องเตรียมรับมือดีๆนะครับสำหรับ ทีมจากสเปนครั้งนี้แต่ว่าแปลกเราไม่ค่อยกลัวทีมจากสเปนนะทีมจากสเปนมาว่าแกร่งแกร่งขนาดไหนขนาดเรอัลมาดริดมาเมื่อเพียงฤดูกาลที่เราเลยยังตึ้งไปนะแต่ว่า ฟุตบอลลูกกลมๆอะไรอะไรมันเกิดขึ้นได้นะครับเพราะว่าเรอัลมาดริดเองเขาก็เอกอุไปด้วยนักเตะหลายๆคนนะเก่งหลายๆคนนะครับทั้งตัวของรอเรนเต้แฮงโก้ ของตนกิสมัน ไอคนเนี้ยโอ้โหแม่ง แปลกนะเหมือนก็เกิดมาเพื่อเล่นให้แอตเลติโก เพราะว่าย้ายไปเล่นให้กับบาร์ซ่าก็เล่นไม่ออก พอย้ายกลับมาเล่นให้กับแอตเลติโกมาดริดโอ้แม่งกลับมาเล่นดีเหมือนเดิมเลยสำหรับอองตวนกรีซมันน์นะนักเตะทีมชาติฝรั่งเศสพวกเราหลายคนคงรู้จักกันดีนะครับเรื่องของเรื่องคือเราเคยเจอกับแอตเลติโกมาดริดมาแล้วเนี่ย ใน ไม่เคยเจอในในไม่เคยเจอในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เคยเจอกันมาแค่สองครั้งนะครับเคยเจอมาแค่สองครั้งแล้วก็สองครั้งนี่เป็นยูโรปาลีก นะเป็นยูโรปาลีกที่เป็นแมตช์ที่เราต้องการอยากจะได้ชิงชนะเลิศนะแต่ว่าเราเจอกับแอตเลติโกมาดริดนะแล้วเราทำได้แค่เสมอในบ้าน นะทำได้แค่เสมอเสมอในบ้านแล้วก็ แพ้เขานะครับแพ้เขาในบ้านก็เลยทำให้ปีนั้นเรา ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ชิงนะส่วนสุดท้ายและแอตเลติโกมาดริดทีมนี้แหละปีนู้นก็เลย ไปคว้าแชมป์ คว้าแชมป์ยูโรปาลีกไปได้นะครับก็ถือว่าเป็นทีมหนึ่งที่เรายังไม่เคยสามารถเอาชนะได้ในเวทียุโรปนะแต่ว่าเจอกันน้อยไงเจอกันสองแมตช์เองแมตช์นี้ก็จะมาแบบเต็มๆนะครับ รายชื่อของแอตเลติโกมาดริดนะครับการนำทีมของ ดิโก้ซิเมเน่ก็มีมาเต็มที่เลยครับมุสโซ เจมิเนสลูเกลี่กาลาเกอร์นะครับโคเก้กริสมันบาริออสนะครับโซโลอเล็กอาเมดาคาร์ลอสโอบลักนะครับยอเรนเต้เลนเต้โมลีนาเฮงโกพักพูเบลโอ้โหมากันเป็นอาวาเลสเจียวโนมากันแบบเต็มทีม แล้วก็สำคัญคือไม่มีตัวเจ็บเลยสักคนเดียว <laughs> การเล่นของเขาค่อนข้างที่จะดุดันนะครับอ่าอันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะค่อนข้างที่จะดุดันแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่าเป็นเกมที่เล่นเกมบุกแต่ว่าถือเวลาเล่นเกมรับก็ค่อนข้างเหนียวแน่นการเล่นแบบฉับฉวยการเล่นแบบโต้กลับเนี่ยโหแอตเลติโกมาดริดทีมนี้ทำได้ดี นะครับทำได้ดีแล้วก็ผลงานในแต่ละปีเนี่ยก็ เขาเรียกว่าอะไร ดีวันดีคืนนะดีขึ้นทุกปีนะไม่ว่าจะผลงานไงแต่ว่าตัวเดโก้เซมิเน่ก็ยังคงอยู่ในอยู่ใน อยู่ในตำแหน่งนะเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยเขาก็ได้ลุ้นแชมป์นะครับอาจจะไม่ถึงแชมป์แต่ว่าในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็เข้ารอบลึกๆพอสมควรเหมือนกันได้ไปเตะแชมเปี้ยนลีกทุกปีนะครับก็เลยทำให้ ตำแหน่งเขายังคงอยู่ครับจากการมาเยือนอังกฤษไม่ค่อยดี การมาเยือนของ แอตเลติโกมาดริดนะครับมาเยือนอังกฤษไม่ค่อยดีเลยเพราะล่าสุดเนี่ยมาเจอลิเวอร์พูลนะครับ แต่ว่า กว่าที่ลิเวอร์พูลจะพลิกกลับมาชนะได้แอตเลติโกมาดริดทีมนี้ถือว่าเป็นทีมหนึ่งที่เหนียวแน่นและเขี้ยวนะ บอกเลยเขี้ยวที่พูดอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องกลัวไม่ได้แบบมาออกตัวว่ายังไงนะครับแต่ว่าการเจอทีมนี้ ไม่ธรรมดา การเจอแอตเลติโกมาดริดจะไม่เหมือนเจอโอลิมปิกอสนะครับนักเตะของเราจะต้องมีสมาธิดีๆนะอ่ะมาด้านความพร้อมของเราครับ ห้านัดหลังสุดเราเองไม่แพ้ใครเลยนะ นะห้านัดหลังสุดเนี่ยไม่แพ้ใครเลยครับตั้งแต่ชนะลูตันในคาราบาวครับ สองศูนย์ นะครับบุกชนะนิวคาสเซิล สองหนึ่ง นะเปิดบ้านอัดโอลิมปิกอส ทีมแกร่งจากกรีซ สองศูนย์ ใน Ucl นะครับแล้วก็ชนะเวสต์แฮม สองศูนย์ ก่อนที่จะบุกไปเชือดฟูแล่ม หนึ่งศูนย์ สามนัดหลังสุด ห้านัดหลังสุดเสียประตูเดียว นะแล้วก็สามนัดหลังสุด คลีนชีทล้วนๆเลยนะคลีนชีทล้วนๆเลยตอนนี้แผงรับของเราถือว่าดีมากๆนะครับเรากำลังอยู่ในซีรีส์ อยู่ในซีรีส์ซึ่งเป็นห้านัดที่เราชนะติดต่อกันมาเลยนะครับทุกรายการเพราะฉะนั้นดูว่าพี่มิเกลเดต้าจะมีผลงานอย่างไรในการเจอกับแอตเลติโกมาดริดนะ เมื่อวานได้ดูภาพการแข่งขันแล้วก็มีได้ดูสดด้วย อืมทาง YouTube เขาเปิดสดในการซ้อม คือไม่ได้เปิดให้ดูทั้งหมดนะเพียงแต่ว่าให้ดูว่าใครลงสนามมั่งมาซ้อมอะไรมั่งโอ้โห พี่เสือเป็นไว้ฮะ ลงมาแล้วนะอยู่ในสนามซ้อม เต็มรูปแบบแล้วนะครับก็ สลัดอาการบาดเจ็บมาเป็นที่เรียบร้อยสำหรับพี่เสือเบนไว้คนนี้ถือว่า ต้อง อ่า นับถือน้ำใจนะครับเพราะว่าผมเคยเล่าให้ฟังจังหวะที่ตอนนั้น ทั้งโทมิยสึแล้วก็ในรายของยูเลียนทิมเบอร์เจ็บเนี่ย พี่เสือเบนไว้ต้องฉีดยาแล้วลงเล่นนะ จำได้ไหมที่ผมเคยเล่าให้ฟังมีอาการบาดเจ็บครับแต่ว่าเราไม่มีแบ็คขวาเลยตอนนั้น แบ็คขวาสามตัวมีพี่เสือเบนไว้คนเดียวที่ลงเล่นได้ทั้งทั้งที่มีอาการบาดเจ็บ โอ้โหยอมฉีดยาฉีดยาแล้วก็รักษาเบื้องต้นก่อนโดยที่ มันควรจะต้องได้รับการรักษาแบบหนักหน่วงแล้วอะแต่พี่เสือเบนไว้จำเป็นต้องเล่นให้กับทีมก่อนเพราะเราไม่เหลือตัวเลยนะครับก็เลยพอถึงช่วงที่ยูเลียนทิมเบอร์หายกลับมาสมบูรณ์แล้วอะไรดีแล้วเนี่ยพี่เสือเบนไว้ก็เข้ารับกับรับการรักษาร่างกายไม่ไหว ตอนนี้เมื่อวานนี้ผมดีใจนะโดยส่วนตัวจริงๆผมเมื่อวานนี้ผมเห็นพี่เสือเบนไว้ ผมดีใจอะเห็นรอยยิ้มในการหยอกล้อกับไอ้เจ้าไมล์ลูอิสสเคลลี่นะมีการเดาะบอลกันหยอกล้อกันจะดีดหัวกันเตะบอลอะไรกันเนี่ย เห็นภาพอย่างเงี้ยผมรู้สึกโอเคนะพี่เสือเบนไว้เมื่อวานลงมาแล้วนะครับมิเกลเมริโนรวมถึงตัวของเปโลคาบิเนเป้เมื่อวานก็ลงแล้วนะอยู่ในสภาพฟิตซ้อมหมดเลยนะดาวิดไลยาเคป้ายูเลียนทิมเบอร์นะสองเซนเตอร์เราครับทั้ง มากันเยสแล้วก็ในลายของซาลิบานะมอสเคล่าโอ้โหลงมาแบบครบทีมเลยตอนนี้กองหลังเรา เปี้ยเลย <laughs> นะเปี้ยเลยนะครับริคาโดคาราฟิโอลี่ คือตอนนี้ตำแหน่งแผงเราแผงหลังเราทั้งหมดสิบคน ครบ ครบจริงๆทั้งชุดหนึ่งชุดสองถือว่าครบมากๆแบ่งข้างกันได้เลยนะนะชุดแรกก็เป็นไลย่าทิมเบอร์มากันเยสซาลิบาแล้วก็คาราฟิโอลี่นะชุดสองเป็นเคป้าพี่เสือเบนไว้ทางซ้ายก็ไอ้เจ้าน้องไมค์ครับไมค์หรือสเกลลี่เซนเตอร์ก็เป็นเปโลจับคู่กับคริสเตียนมอสเกล่าเมื่อวานนี้สิบคนแผงหลังเราครบเลย สำคัญนะ เพราะว่าอะไรครับ แผงหลังเราตอนนี้เสียเป็นแค่สามประตูและก็เป็นแผงหลังที่แข็งแกร่งที่สุดนะตอนนี้นะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าตัวชุดใหญ่ชุดสองเนี่ยลงมาช่วยกันได้ดีนะครับโอ้โหเมื่อวานนี้เห็นแผงหลังโอ้โหเฮ้ยแม่งสิบคนเลยว่ะ <laughs> สิบคนลงมาเต็มเต็มอ่ะเพราะฉะนั้นก็จะเป็น option ให้กับพิตาเลือกใช้นะครับว่าจะ control ยังไงแต่ว่าวันนี้ก็คงจะไป เน้นไปชุดแรกก่อนนะครับในขณะที่ซูบิเมนดี้เมื่อวานก็ลงสนามซ้อมครับคริสเตียนนอร์การ์ดนะแล้วก็มิเกลเมริโนรวมถึงพี่ข้าวเด็กแคนไลส์นะครับบุกโยซาก้าเอลเซ่นะทอสซานะครับกราเบนมาเตลี่ โยเคเลสเมื่อวานลงซ้อมหมดเลยแล้วก็มีเด็กๆหลายคนนะเด็กๆของเราหลายคนก็ลงมาซ้อมด้วยนะครับเท่าที่ดูก็มีไอ้เจ้าน้องอ่าคาจูเนียก็ลงมาหลายคนแม็กดาวแม่ง ลงมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่ด้วยก็น่าจะนะดูแล้วน่าจะมีชื่อติดทีมไปใน ที่จะลงแข่งขันในค่ำคืนนี้ด้วยนะครับบรรยากาศในการซ้อมก็ นะถือว่า เป็นไปอย่าง เข้มข้นนะสำคัญคือผมชอบดูในเรื่องของการที่เขาก่อนที่จะไปซ้อมจริงๆอ่ะมันจะมีการเล่นเกมมีกิมมิคอะไรต่างๆซึ่งทางสตาฟโค้ชเนี่ยต้องเอาหลายๆคนนะเอาหลายๆคนที่ มา มาทำกิจกรรมอะไรบางอย่างเนี่ยผมว่าก็ดีนะครับ ภาพการซ้อมเมื่อวานโอเคนะนะไปดูกันได้นะครับเมื่อวานนี้พอมีเรื่องนิดนึง มีเรื่องบางอย่างนิดนึงสำหรับ กลุ่มนักเตะของ แอตเลติโกมาดริด เมื่อวานนี้เข้าไปสนามซ้อมเอมิเรตส์นะครับแต่ว่าไม่ได้อาบน้ำ ไม่ได้อาบน้ำรายงานจากเซเดน่า ซี อาร์ นะครับเขาบอกเขาบอกว่า กลุ่มนักเตะแอตเลติโกมาดริดอ่ะ ไม่ค่อยพอใจนะที่ต้องออกสนามซ้อมโดยยังแบบมีเหงื่ออยู่เต็มๆอ่ะ ปกติในเวลาลงสนามซ้อมอะไรสนามจริงเขาจะเปิดสนามจริงเปิดไฟให้กับนักเตะ ทีมเยือนมาแข่งนะอันนี้ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะเขาบอกว่าไม่สามารถใช้ฝักบัวอาบน้ำได้เนื่องจากว่าไม่มีน้ำอุ่น เจ้าหน้าที่เราลืมเปิดน้ำอุ่นให้กับเขาหรือเปล่านะนะก็เป็นข่าวแบบพอขำๆนะเออไม่รู้ว่าจะจริงไม่จริงนะแต่ว่านักเตะไม่รีบบอกว่าแหม มันไม่ได้อาบน้ำเลย มันเป็นจิตวิทยาหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้นะครับอ่า พี่ตาบอกว่านักเตะของเราตอนนี้ถือว่าฟิตซ้อมเปรี้ยเลยนะครับฟิตซ้อมดีมากแล้วก็ มีหลายคนที่กลับมาแล้วทำให้เขามีตัวเลือก option มากขึ้นนะครับแล้วก็ หลายคนที่ยังไม่พร้อมในเกมฟูลแลม ไม่ว่าจะเป็นเปโลไม่ว่าจะเป็นพิเศษเบนไว้แต่ว่าในเกมกับแอตเลติโกมาดริดเนี่ยพวกเขาเหล่านี้พร้อมหมดละ พร้อมหมดละเพียงแต่ว่าจะสตาร์ทในตำแหน่งตัวจริงเลยหรือเปล่าหรือว่าจะต้องนั่งรอก่อนอันนี้ก็ต้อง ให้พี่ต้าเป็นคนตัดสินใจนะครับแต่ว่าผมมั่นใจว่าพี่ต้าก็ต้องเอาชุดที่ดีที่สุดก่อน นะชุดที่ดีที่สุดลงเล่นก่อนเพื่อรับมือกับแอตมาดริดเพราะว่าทีมนี้อันตรายนะพี่ต้าคงจะเห็นแล้วในการที่ เขาไปทำผลงานได้ดีในแอนฟิลด์นะครับแม้ว่าจะแพ้กลับมาเนี่ยเพียงแต่ว่า เพียงแต่ว่ามันไม่มันโดนที่บาปไงของทางลิเวอร์พูลเขาก็เลยแพ้กลับไปนะครับเพราะฉะนั้นการมาเยือนเขาเขาก็ต้องเตรียมตัวมาอย่างดีแหละแล้วก็สำคัญชื่อชั้นนักเตะ ของแอตเลติโกมาดริด ถือว่า เป็นทีมดีหนึ่งเป็นทีมทีมหนึ่งที่ดีแล้วก็มีคุณภาพนะครับ ตอนนี้มีข่าวว่า เรากำลังจะต่อสัญญากับอีกหลายๆคนนะนะจะต่อสัญญาเพิ่มอีกหลายคนเดี๋ยวรอความชัดเจนก่อนรอให้หมดแมตช์นี้ก่อนรอความชัดเจนแล้วดูว่าจะมีการยื่นสัญญาอะไรให้ใครบ้างโดยเฉพาะพี่ดาวิดลายา นะครับพี่ดาวิดลายาเนี่ยอาจจะมีการได้ต่อสัญญาใหม่ยื่นสัญญาไปอีกครับเป็นการตอบแทนนะนะเรียกเป็นการตอบแทนให้กับ ผลงานที่ทำได้ดีนะอ่ะ มิเกลเมริโน่ครับให้สัมภาษณ์ นะครับถึงกรณีผลงานของวิกเตอร์โยเคเรสนะ เขาบอกเลยบอกว่าวิกเตอร์โยเคเรสครับลงมาเนี่ยแล้วก็ทำให้บรรดาพวกเราเนี่ยมีตัวเลือกมากมายที่จะเล่นกับเขา นะ เขามีความอันตรายทั้งตอนมีบอลและไม่มีบอลนะครับมิเกลเมริโน่สัมภาษณ์นะบอกโยเคเรสเนี่ยโอ้โหโคตรอันตรายเลย อันตราย แม้กระทั่งตอนมีบอลหรือไม่บอลเวลาตอนมีบอลนะเราจะเห็นนะครับเขาสามารถ control บอลได้และถ้าจังหวะยิงนะเขาก็ยิงได้แบบเต็มตีนเต็มเหนียวเลยเหมือนกันนะเขาบอกเลยบอกว่าเขาให้อะไรมากมายครับผมแน่ใจว่าเดี๋ยวเขาจะต้องยิงประตูได้ พวกเรามั่นใจว่าคอยดูเถอะเดี๋ยวถึงเวลาเขาจะยิงประตูได้เป็นกอบเป็นกำนะอันนี้มิเกลเมริโนสัมภาษณ์นะครับก็เลยเป็นความ เป็นความเขาเรียกอะไรเป็นความ ให้กำลังใจเพื่อนนะนะครับในขณะที่มิเกลเดต้าได้พูดถึงเดียโก้ซิโมเน่ เดียโก้ซิโมเน่นี่ก็เป็นกุนซือที่แบบค่อนข้างเก่งนะฮะแล้วก็เป็นนักเตะคนหนึ่งที่แบบค่อนข้างที่จะแบบแท็กติกแพรวๆนะ มิเกลเดต้าให้สัมภาษณ์ถึงเดียโก้ซิโมเน่เขาบอกว่า เดียโก้เป็นคนที่มีความรู้นะครับเป็นคนที่ควรได้รับความเคารพแล้วก็ผมก็ได้เรียนรู้บางสิ่งบางอย่างจากเขาอ่านะ ได้เรียนรู้บางสิ่งบางอย่างจากเขานะครับก็คือสิ่งที่โดดเด่นของเขาก็คือความน่าหลงใหลในเกมฟุตบอลนะครับถ้าเขามาอยู่ในพรีเมียร์ลีก ผมว่า ทีมที่ได้เข้าไปจะเป็นทีมที่น่ากลัวเพิ่มมากขึ้นเลยนะครับเพราะว่า ก็ภาวนาก็อย่าให้เขามาอยู่ในพรีเมียร์ลีกเลยเพราะว่าในพรีเมียร์ลีกก็มีโค้ชเก่งๆเยอะแหละ <laughs> เป็นการชื่นชม นะเป็นการชื่นชมเป็นการให้เกียรติคู่ต่อสู้ นะครับไม่มีการมาถมถุยว่าโอ้โหอะไรประมาณนี้ให้เกียรติบอกโอ้โหได้เรียนรู้อะไรจากเขาเยอะแต่ก็อย่ามาเลยพรีเมียร์ลีกอ่ะแต่ถ้าเผื่อทีมไหนทีมไหนได้ตัวซิโมเน่มาเล่นในพรีเมียร์ลีกและทีมนั้นจะแข็งแกร่งเลยแต่ว่าอย่ามาเลยเพราะตอนนี้ในพรีเมียร์ลีกโค้ชเก่งๆเยอะแล้ว <laughs> เห็นนะเออเขาสัมภาษณ์ดีนะครับนะครับอ่ะก็เดี๋ยววันนี้ ก็ตามดูแล้วกันนะครับตีสอง ชื่นชมกับชัยชนะเหนือฟูแล่มครับการเป็นจ่าฝูงนะการนำทีมต่างๆเนี่ยหรือว่าการนำลิเวอร์พูลสี่แต้มอันนี้พักไว้ละต้องพักไว้ละวันนี้จะมาโฟกัสที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับแล้วก็ การที่ได้เล่นในบ้านด้วย นะการได้เล่นในบ้านการที่จะต้องต่อฟอร์มต่อยอดของการเล่นดูว่าพี่ต้าจะส่งยังไงนะจะส่งใครไปยังไงแล้วก็ จะมีวิธีแนวการเล่นเพื่อรับมือกับแอตมาดริดอย่างไร อันนี้คือสิ่งที่เราควรจะต้อง น่าจะให้ความสนใจนะครับ ทางมาดริดเองนะก็ถือว่าเขาเก่งนะ โอบลักประตูแม่งก็เหนียวนะคนนี้ถ้าใครจำได้ นะตัวของแจนโอบลักครับ แผงหลังก็น่าจะเป็นทั้งลอเรนเต้ทั้งนอร์แมนแล้วก็ตัวของลิเลสนะครับ แล้วก็เดวิดแฮนโกนะพวกนี้เป็นแผงหลังเขากองกลางก็มีโคเก้มีบาริออสมี ลูกชายของดุยโก้ซิมิเน่ก็เก่งนะ หลายคนบอกโอ้เอาลูกมาเล่นดันลูกมาเล่นแต่ลูกเขาเล่นทางขวา ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับสำหรับตัวของจิโอลิโนซิโมเน่นะลูกชายลูกชายเขาเองนะเล่นดีนะแล้วก็ตัวของอเล็กซ์เบอร์นานะครับแล้วก็ตัวของจูเลนอาวาเลสแล้วก็อเล็กซานเดอร์ เซโตเนี่ยพวกนี้ก็เป็นบรรดาที่ ตอนนี้ถือว่าฟอร์มกำลังดีสำหรับแอตเลติโกมาดริดครับของเราเองผมว่าน่าจะใช้ชุดเดิมก่อน นะน่าจะใช้ชุดเดิมก่อนเพราะว่า แมตช์ที่กับฟูลแลมไม่ค่อยจะต้องใช้แรงมากเท่าไหร่อันนี้ก็ต้องบอกเท่าที่เห็นนะดูแล้วเหมือนไม่ได้ใช้แรงอะไรมากมายถึงขนาดจะต้องแบบหูแบบนะต้องต้องแบบเล่นกันตอนหอบอ่ะไม่นะคิดว่าน่าจะใช้ชุดเดิมก่อนนะพี่ดาวิดไลย่าครับมนุษย์ไม้ยูเนนเทมเบอร์คู่กลางเซนเตอร์ฮาฟกับซาลิบาอ่ามากันเยกับซาลิบา ทางซ้ายก็น่าจะเป็นริคาโดคาราฟิโอลี่ก่อนนะครับซูเบมเบดี้กับพี่ก้าวเดแคนไลท์ครับโดยมีเอเซ่เป็นหน้าต่ำเลยนะคงจะเล่นคล้ายๆกับแมตช์ที่เจอฟูลแลม ซ้ายก็เป็นเลโดทอสซาก่อนครับฟอร์มกำลังดีนะแล้วก็ขวาก็เป็นบูโยซาก้าแล้วก็วิกตอร์โยโกเลสครับเรายังมีกาเบนมาเตลี่นะมีเจ้าหนูแม็กดาแมนมีอีธานเบนารีพวกเนี้ยมีคริสเตียนนอร์กาดมิเกลเมริโนอืมสุมอ่าซุ้มมานั่งสำรองเราตอนนี้ก็ยังถือว่าทีเด็ดมีทีเด็ดพอสมควรที่จะลงมาเปลี่ยนเกมได้อ่ะก็มาดูกันครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ของพี่มิเกลต้ากับ สี่ สี่ สอง ของเดียโก้ซิเมเน่วันนี้จะเจอกันในช่วงของตีสองนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแมตช์ที่สามจะกลับมาแล้วนะจะมีคู่ก่อนหน้านี้ก็คือตอนห้าทุ่มสี่สิบห้าครับบาร์เซโลนาจะเจอโอลิมปิกอสนะแล้วก็ตัวไครัสอามาตี้จะเปิดบ้านเจอฟาฟอสก็ไครัสก็มีโอกาสที่จะ เก็บชัยชนะได้เหมือนกันเพราะทีมระดับเดียวกันเจอกันนะครับส่วนคู่ดึก ตอนตีสองนี่แหละตีสองมีเยอะเลยนะครับตีสองจะมีคู่ของเรานะมี Arsenal เจอกับแอตเลติโกมาดริดครับแล้วก็ไบเออร์ลิเวอร์คูเซ่นจะเปิดบ้านเจอปารีสแซงต์แชร์แมง นะแล้วก็ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนครับเจอโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับนิวคาสเซิลจะเจอเบนฟิก้าเนี่ยก็เซิลก็เป๋ๆไปไปมานะเจอเบนฟิก้าไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับ พี เอส วี ไอโฮเฟนนะครับเจอกับนาโปลีจากอิตาลีนะโอ้นี่น่าสนุกครับยูเลียนแซงเกอร์ลอยนะครับจะเจอกับอินเตอร์มิลานเบียริลครับโอ้โห Yellow Submarine นะเปิดบ้านเจอแมนเชสเตอร์ซิตี้คู่นี้ก็น่าจะมันนะครับแอตเลติกคลับครับจะเจอกับกาลาบักนะแล้วก็ กาลาตาสลายจะเจอกับบูโดกริมนะก็เป็นชุดแรกก่อนเดี๋ยววันคืนวันพรุ่งนี้ก็จะมีอีกชุดหนึ่งที่จะเตะอ่ะก็ ตีสองครับนะส่งใจไปเอมิเรตนะ กับ Arsenal ในแมตช์ที่สามครับ Arsenal เปิดบ้านเจอแอตเลติโกมาดริดอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันละกันพี่น้องว่าผลเป็นยังไงนะ <laughs> ผลเป็นยังไง ใครทายถูกอ่าถือว่ายอดเยี่ยม <laughs> ไม่มีรางวัลให้หรอกนะอ่ะผลเป็นยังไงก็เม้นกันมาละกันนะครับ ฝากไว้เช่นเดิมครับมิสเตอร์เลนะนี่บิ๊กแพ็คนะครับเป็นรส sour cream หอมใหญ่นะหัวหอมเนี่ยนะครับมีกลิ่นหอมใหญ่มีกลิ่น sour cream ใครที่ชอบเวลากินสเต็กนะเวลาจัดสเต็กก็จะมีหอมทอดมานี่กลิ่นเดียวกันเลยนะครับอันนี้เป็นแบบแผ่นเรียบนะครับกินเข้าไปแบบสบายๆเคี้ยวกรุบกรับกรุบกรับนะจะซื้อไว้ระหว่างดูบอลก็ได้จะติดรถไว้ก็ได้นะเวลาขับรถไปทำงานรถตรงรถติดฉีกซองกินไปเลยแก้หิวนะครับแต่ว่ารับทานพวกนี้แล้วก็ขอให้ทานน้ำตามไปเยอะๆนะครับเพราะว่าทั้งไขมันโปรตีนโซเดียมมันก็มีหมดละแต่ว่าก็มีคุณค่าทางอาหารเช่นเดียวกันฝากไว้เลยแล้วครับบิ๊กแพ็คเลแค่เปิดก็เจอความอร่อยแล้วนะครับสำหรับเล่แผ่นเรียบรส sour cream หัวหอมก็ฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็ทีมงาน เอ เอ ยู ที่ยี่สิบเอ็ดนะอ่ะก็ประมาณนี้ขอบคุณสำหรับการดูคลิปกันยาวขอบคุณสำหรับการไม่กดข้ามโฆษณานะครับ กดปุ่ม Super Thanks ก็ได้กดติดตามก็ได้ถ้ามีน้ำใจ <laughs> มีกำลังก็นะ กด Super Thanks เป็นกำลังใจให้กับ TeeHuay ด้วยหาไม่เจอก็ปุ่มที่อยู่ข้างๆเนี่ยจะมี Super Thanks ตัว S ตัว S อยู่ในนะอืมนะครับเป็นการให้กำลังใจTeeHuayไปในตัวนะครับ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขครับเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยฝากทักทายสบายดีพี่น้องสปป.ลาวนะครับแล้วก็ส่งกำลังใจให้พี่น้องเจ้าที่ทหารและทหารพรานที่ปฏิบัติหน้าที่ตามสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และชายแดนกัมพูชานะครับขอให้ทุกท่านปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวงนะครับพวกท่านสุดยอดอยู่แล้วครับเจอกันวันพรุ่งนี้นะน่าจะจบบอลน่าจะจบตีสี่เดี๋ยวผมจะ ลงคลิปเลยด้วยกันนะลงคลิปเลยกันก็ ฝากติดตามกันด้วยนะครับเจอกันสวัสดีครับ <laughs>